สวัสดีครับ มื้อนี้มีแนวแซ่บแซ่บมาฝากคือเก่าครับ ตำกุ้งฝอยครับ ตำใส่บักกอกแซ่บแซ่บเลยครับพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดได้ง่ายเด้อครับ รับรองทีเด็ดแน่นอนครับ มื้อนี้ได้กุ้งฝอยจากสระอยู่บ้านเด้อครับพี่น้อง สิตำใส่บักกอกกับบักขามครับ รับรองแซ่บทีเด็ดแน่นอนครับ อันดับแรกเราก็ซอยผักชีก่อนครับ ตามด้วยผักชีฝรั่งครับ ซอยตามมักนั่นล่ะครับพี่น้อง ใส่ต้นหอมนำครับ เฮ็ดแบบก้อยกุ้งนั่นล่ะครับ แต่เราเอามาตำครับพี่น้อง ตามด้วยใบสะระแหน่ครับ เด็ดเอาแต่ใบเลย อ่อนอ่อนเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผัก มาเริ่มตำกันเลยนะครับ อันดับแรกเราก็ใส่พริกแห้งเด้อครับพี่น้อง ตำครับ ตามด้วยหอมแดงครับ ตำพอแตกแตกครับพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็กุ้งใส่เลย กุ้งฝอยที่เราล้างสะอาดแล้วครับ ตัวงามงามเลยครับพี่น้อง นี่ใส่สองบั้งเองเดะครับ ได้พอตำป่นเลย ตำให้เข้ากันเลยเด้อครับพี่น้อง
เอาอะไรลูก
หลังจากนั้นเราก็ใส่บักขามเปียกครับ ผงนัวครับ แนวมัก ข้าวคั่วครับ พริกป่นครับพี่น้อง ใส่เพิ่มตามชอบครับ ตามด้วยบักกอกครับ ยั่วยั่วให้เข้ากันเลยนะครับ พอเข้ากันดีแล้วเราก็เติมน้ำปลาร้าครับพี่น้อง จักสองช้อนพอดี ตำต่อครับ นี่ครับเป็นตากินบ่ครับพี่น้อง
จะเอาอะไรลูก
ผู้ใดอยากตัดบักนาวจักหน่อยก็ได้เด้อครับ ผมใส่บักนาวจักเปียงหนึ่งครับ พอได้มีรสชาติขึ้นมาจักหน่อย เสร็จแล้วเราก็ใส่ผักเลยเด้อครับ ถือเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ยั่วให้เข้ากันอีกคือเก่าครับพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งกันเด้อครับ รับรองแซ่บคือกันครับ กินกับข้าวเหนียวร้อนร้อนเข้ากันดีคือหยังเด้อครับพี่น้อง หรือผู้ใดสิเอาไปคั่วต่อก็ได้เด้อครับ รับรองแซ่บคือกันครับ ผู้ใดบ่กินดิบ มื้อนี้ผมก็สิคั่วให้แม่บ้านคือกันครับ บ่มีคนกินดิบนำ ผู้ใดบ่กินดิบก็คั่วเด้อครับพี่น้อง แซ่บคือกันครับ ใส่หม้อคั่วให้สุกเลยครับ บักกอกนี่เหนียวตุ้ยตุ้ยเลยครับพี่น้อง แซ่บคือกันครับ กินสุกก็ได้ ลองเฮ็ดเบิ่งกันเด้อครับ แซ่บแซ่บครับ